ติดลมไหมว่าวนี้นี่
หลายทีแต่มันไม่ติดก็แปลกบางทีก็ติด เบา เสียงก็ต่อดังมาก ได้ยินไหม
ไม่เห็น ฮ่อฮ่อ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยมันต้องใส่หางไหม ฮะมันต้องใส่หางเปล่า
สิ่งดูดูสิ่ง
อันนี้มันว่าวสองห้องหรือว่าวดุยดุย
ดูดู
อีทำไมมันทรงเหมือนสองห้องแท้
คุณแม่มาอยู่เนี่ยลมมาแรงๆนะ
อะไรนะ
เอาคุณแม่มาอยู่เนี่ย
อันนั้นว่าวสองห้องใช่ไหม ได้ใส่เอกไหมไม่เห็นได้ยินเลย
แต่ว่าน้ำเป็นคันเบ็ด
สวัสดี
อะไรคือเป็นคันเวท
แถวแปรงฟันแล้วนะคะ
สวยเป็นคันเบ็ด
นักเรียนคนใดที่อยู่ตามบริเวณต่างๆมาเข้าแถวแปรงฟันด้วยค่ะ และนักเรียนคนใดที่อยู่บนอาคารลงมาเข้าแถวแปรงฟันด้วยค่ะ